สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง IGPHATTARAKAN นะคะ วันนี้น้องจีอยู่ที่สวนชมพู่ผู้ช่วยชมพู่หวานค่ะ นี่เลยค่ะ ผู้ช่วยชมพู่หวานสุดสวยและสุดเก่งของเราค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปชมสวนชมพู่หวานนะคะ
โอเคค่ะ
เข้าไปกันเลยค่ะ ก่อนที่น้อยจีจะเข้าไปชมสวนชมพู่ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้อนรับด้วยการนำน้ำมะพร้าวน้ำหอมมาให้ดื่มค่ะ ชื่นใจมาก ตอนนี้นะคะน้อยจีก็เข้ามาอยู่ในสวนชมพู่ผู้ช่วยชมพู่หวานแล้วค่ะ น้อยจีจะพาทุกคนเข้ามาดูกันค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีปลูกพืชหลายๆอย่างเลยค่ะ มีทั้งมะพร้าวกล้วยชมพู่นะคะ หลายอย่างมากๆเลย และมะพร้าวของเขานะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวหอมด้วยค่ะมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อุ้ยทุกคนดูนี่สิ
อันนี้เอาไปทำอะไรคะ
อันนี้เป็นถุงนะคะ เขาจะเอาไว้ห่อนะคะ เป็นนี่เลยแบบนี้เลยนะคะ ไว้ห่อลูกชมพู่นะคะ ไม่ให้แมลงมากัดกินนะคะ นี่เลยลูกน้อยๆ หวานฉ่ำเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย นี่นะคะดูสิ ลูกดกมากๆ โอ้โห ชมพู่ลูกใหญ่มากๆเลย ชมพู่ลูกยิ่งแก่ ลูกก็ยิ่งใหญ่ โอ้โห ทุกคน พี่หมวยก็มาด้วยนะคะ พี่ฝนกับมาโคก็มาด้วยค่ะ เป็นเพื่อนของคุณแม่ค่ะ นี่กินใหญ่เลย หวานหวานฉ่ำๆเลยค่ะ สามารถมาเด็ดกินได้เลยนะคะ เพราะว่าปลอดสารพิษค่ะ ปลอดภัยแน่นอน มีชมพู่หลายสายพันธุ์ ขอซับหน้าแป๊บค่ะ เติมสวยก่อน โอ้โห โอ้โห มีชมพู่ลูกสีเขียวด้วย ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ น้อยจีขอข้ามคลองไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะ วิวสวยๆเยอะเลยค่ะ อุ๊ย เมื่อกี้พี่หมวยเกือบตกคลองเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิ วิวสวยๆ มีชมพู่ทุ่งนาแล้วก็วิวภูเขา สวยมากๆเลยค่ะ อุ้ยนี่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาช่วยปอกเองเลยค่ะโอ้มะพร้าวกะทิน้ำหอม อร่อย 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 หอมมัน และนี่ก็มะพร้าวกะทิน้ำหอมค่ะ อร่อยหอมหวานมันแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ นี่เลย เอามาชิมกันเลยค่ะ
ต้องให้ชิมสักนิดหนึ่งลอง
อืม
บอกว่าทดลอง
Listen.
ต้องลองชิมจะได้รู้ว่ามาครั้งหนึ่ง
อร่อยมาก ต่อไปเราก็จะชิมเป็นเนื้อ
จะได้แบบไปคุยได้ว่า
เคยกินแล้ว
เคยกินแล้วรสชาติแบบนี้
ว้า วดูสิทุกคน
เอาไปที่บ้าน เขาบอกอร่อยนะเขาบอกอร่อยเขาก็ไม่เคยกิน
อร่อยมากเลยค่ะ
ผมบอกว่าเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะบอกเอาจริงๆครั้งแรกเลยนะพี่
ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ
หนูบอกว่าและนี่คือมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
หมวยผมไม่เคยกินเลยนะ ผมเคยดูแต่ว่าไม่เคยกิน
เอาเหรอ
หอม
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยไม่
กะทิ
ใช่
เคยกิน
มะพร้าวกะทิ
อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
มะพร้าวนะอ่ะมะพร้าวกะทิน้ำหอม
ค่ะค่ะ
มะพร้าวกะทิน้ำหอม
มันมัน
ใช่
เป็นมันหวานหวาน
อร่อยหวานมันมาก
ใช่ค่ะอร่อย
ไม่ต้องใส่
อืม
ค่ะเนื้อนุ่มมาก
น้ำตาลเลย
นี่นะคะ ชมพู่ปลอดสารพิษค่ะ ลูกใหญ่มากแถมยังหวานอีกด้วย ว้าวทุกคนดูนี่สิ ชมพู่เพชรสุวรรณที่ยังไม่แก่จัดนะคะ ว้าวนี่เลย ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะปลอดสารพิษด้วย ทุกคนสามารถมาเที่ยวมาดูมาชมกันได้ที่สวนชมพู่ผู้ช่วยชมพู่หวานนะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ